สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เนี่ยครับเมื่อกี้หลังจากที่เพิ่นพัดผ่านมา <laughs> มาหยอกมาแย่ กับผ่านไปแล้วครับ สาธุอีตนผู้ทัดผู้หยังนะภาวนาให้พัดผ่านเด้อมันให้ปลอดภัยปลอดฝนปลอดหยังซะ
ก็โตแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้งานรองสุดท้ายไหน
คืนสุดท้ายสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ
ๆนี่ลอง เป็นยังไงเมื่อกี้หันไปดีอยู่ไส
ก็อยู่นี่ล่ะเบิ้งลมเบิ้งฝนอยู่นี่ล่ะ ลมพัดเบอร์เบอร์อยู่นี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่ไส
เมื่อคืนไปงานศพ
เอาอีกแล้ว ว่าที่สท อบตโฮมอบตกร สวัสดีแม่โฮม
สวัสดีค่ะ
เจ๊โฮมลำเพลิน Official คนดูมากดูน้อยถ่ายตลอดไม่เกี่ยว
สวัสดี ถ่ายตลอดไม่ดูไม่ดูไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้ถ่าย
จะปิดฤดูกาลแล้วจะไปตึกสะดุ้ง
จะไปยกสะดุ้งอยู่บ้านจ้า
ไปยกค่าเดียวกับมาเดี๋ยวสิพาเอ็ดเวียก
ไปจ้า
อยู่โดม
ไปพักผ่อนจักช่วงนะคะ
สิพาไปมินิ ไปถ่ายมินิ
จ้าโอเคค่ะ แล้วก็ไปบ้านจะข้าวแล้วก็เดี๋ยวได้โอกาส
เดี๋ยวสิพาจัดรายการ
รายการแมวล่ะ
คอนไว้บันเทิงศิลป์
จ้าโอเคค่ะ หาแนวเห็ดไป
<laughs> เนาะ อ้าวมีศาสตร์เลยต้นเนี่ยไปก่อน มีศาสตร์ผืนแหลกแล้ว
นี่แหละเพื่อนนี่
เอ้ยพี่น้อง ใจหักอีหลี นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับเจ้าแรกเลยครับเจ้าแรกเลย นี่ครับบ่มีไผเลยครับเนี่ยเจ้าแรกอีหลีเนี่ย เพิ่ง6 โมงเลยเนี่ย สวัสดีครับ ปาดมาใจหักเนี่ย มาจากทางไหนเนี่ย
อยู่อุดรนี่ล่ะจ้า
อยู่ไหนอุดรอยู่อำเภอเมืองหรือว่าอยู่ทางไหน
อำเภอเมืองจ้า
มาผู้เดียว
แม่นจ้าอยู่ใกล้ๆอัน
แคน
อยู่ใกล้วีที่แหนมเนืองกันไหมจ้า
บ่ไก่
จ้า
คือมาแต่เว้นเนี่ย
มาเดียว ฮะ
คือมาแต่เว้นเนี่ย
เอาอย่าเรามีหมองนาง
เดี๋ยวนะครับมันจูตู่แป๊บนึง คอยบคอย
บ่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าฝนตกเวลานี้เป็นประจำจ้า แล้ว
มารอบที่สองแล้วนี่
แม่น
แซงมาติดตามอยู่บ่
ติดตาม
คอยเสื้อดอกขอบตาเจ้าแหล่เปื่อยๆอยู่ดำเปื่อยๆอยู่นี่ ปวดพวกม่วงหมักแตง
โอ้ยต้องเอาอย่างบ่มั่นใจแล้วเด้อค่ะเนี่ยประเทศนี้
มากเบิดใจ
มักหมดใจ
ผู้ใดแน่
มักหมดเลยทีมงานสาวน้อย
ติดตามมาได้โดนแล้วบ่ครับ
แม่นบ่าวตุ้ยก็ติดตามติดตามตลอด
เอา ผู้เจ้าบ่ตุ้ยอีก
แม่นเจ้าเว้าภาษาอังกฤษเก่งคือหยังนี่
แสดงว่าเจ้าก็เก่งนะนี่
ไปฝากเด้อรับโทรศัพท์จะเข้าเด้อ
ได้เอา นี่ครับพี่น้องให้เพิ่นคุยโทรศัพท์แป๊บนึงครับพี่น้อง
ยายฟ้าวมาไว
เอาเพิ่นเอิ้นกันตัวเนี่ย
เนี่ยบ่าวตุ้ยนี่กำลังสัมภาษณ์นี่
สวัสดีครับ ตรงนี้
ฮะ
บ่ตกดอกตกบ่ตกอยู่ที่ใจ ตกบ่ตกอยู่ที่ใจมาหลอดมาหลอดมาหลอด
โตก็บ่ย้านดอก
นี่ครับพี่น้อง มันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มาไวๆสิมีหม่องนั่ง
สิบ่มีหม่องนั่งพี่น้องแล้วนั่งคนแรกเลยแม่ <laughs> ปวดพวกผมมูบักแตง
เอาดากใหญ่เนาะมันบ่ย่านบ่มีหม่องนั่ง
ดากใหญ่พะนะ บ่มีดอก
ฝ่ามาไวๆจ้า
เราปักตะไคร้แล้ว
คุณพี่ฝ่ามาไวๆมาแลนใหม่ได้ยินข่าวว่าสิมาแลนใหม่
นี่ครับพี่น้องปวดพวกมูบักแตง
เร็วๆนับถึงสามลมอย่าลุก
เร็วไดเร็วไดสิปิดฤดูกาลอะไร
สวัสดีจ้า
เอื้อยบ่
แม่
เอื้อยอยู่นี่บ่
เดี๋ยวอยู่นี่ล่ะ
เสียงแล้วก็มักเบิดใจนั่นนี่
เมื่อนั้นก็มานำกันนั่นล่ะเพราะเราตามมาทีหลัง
มื้อที่มารอบแรกอะ
แม่นจ้ะมานำ
เสียดายเนาะ
แม่น
มื้อนี้เนี่ยนะ
มื้อนี้
สู้ขาดใจ เตรียมครบแล้วทุกอย่าง
พร้อมแฮง เจ้ากินข้าวมาหรือยัง
อย่าบอกได้ว่าเจ้าครบ <laughs> มีบัดนี้ปวด
เครื่องดื่ม
ปวด
แมงไม้ก็มี
มา เอา
อันนี้เอามาฝากทีมงานนี่นี่
เอาไอ้ดีบอก เจ้าตั้งใจสิมาฝากไผเนี่ย
จ้ะ ทีมงานผู้ใดก็ได้จ้ะ เจ้าเอาไปเลยก็ได้
ค่อยค่อยครับ
ไปคิดว่า
ก็แม่นให้บ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยก็สิให้ที่เบื้องหลังอะแหล้ว
จ้ะ แมงไม้แล้วก็ข้าวเหนียว
อ้าย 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 อ้าย
แล้วก็แจ่ว
เฮ็ด เจ้าคือดีเนี่ย
เอา
จะติดตามสาวน้อยเฮามาแต่โดนแล้วแม่นบ่
แม่
ตั้งแต่ก่อนอีหล่ามาอีก
ติดตามตั้งแต่บ่าวโจลาวอันไปถ่ายพ่อแหลม
ตั้งแต่
ถ่ายกองข้าวไปกิน
มีมานี่
ไปกินแอมเคจังซี้นะ แล้วก็
หุงข้าวใส่ผงชูรสจังซั่น
แม่น แล้วก็ไปจุดบั้งไฟ
แล้วต้มปลาทอดจังซั่น
แม่น
แสดงว่าเจ้ารุ่นแรกๆ แรกๆ ได้นี่ บุกเบิก FC ตัวยงได้นี่
แม่น
บัดนี้พออีหล่ามาแฮงจัง
ตั้งแต่พ่อใหญ่โจลาวกลับมาแต่นอกใหม่ๆ
พออีหล่ามาแฮงจัง
แม่น ติดตามตลอด เสียงหยัง
เพิ่นเอามาฝากให้เฮาทีมงาน
จ้า
มื้อนี้ครบเซตเลยมื้อนี้
แมงไม้
สวยแล้วยังใจดี
แจ่ว แล้วข้าวเหนียว
เอาไปอย่างคือเอิ้นแมงไม้
มันมีหลายแบบ
แต่แมงทอดมันเว้าบ่คือกันเจ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าแมงหยัง แมงจี
โพดโพเนาะ นี่งามมันยังใจดีพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ค่าย่องเด้อเจ้า เดี๋ยวเฮาไปสู่กันกินได้ทีมงานเฮา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย
ขอให้เจ้างามเด้อ
จ้า
ขอให้เจ้าบ่ฮู้ผู้สู้ผู้งามเด้อ ให้เจ้าได้ผัวผู้ฮู้ให้ได้สู้ผู้งามเด้อ
มื้อใดได้
สาธุจ้า ซื้อดอกไม้มา ว่าสิมา
อ๋อ
เย็บ
ปานนั้นเลยบ่เจ้าน่ะ
จ้า
คือบ่ไปอยู่ใกล้ๆ คือถอยมาอยู่ไกลเนี่ย
เราแค่
หาหมู่มาจ้า
จ้าไป เบิดหน้าที่แล้วไป
ผู้หลาน ไป หมู่เฮาอยู่แต่
ไป ไป อ้าย ไป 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 เออ ทีมงานเฮากินนำกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รู้จักบ่าวตุ้ยเด้อ และติดตามบ่าวตุ้ยบ่นี่ รู้จักบ่าวตุ้ย
ติดตามแล้วเนาะ ติดตามเจ้าตลอดนั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้าคือดีแท้
บัดนี้ ฮ้อนบ่เจ้า ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนดอก เห็นเจ้าเซาฮ้อนแล้ว
<laughs>
บัดนี้เอ้า
ตกดอกฟ้าเริ่มแจ้งออกมาแล้วนี่
นี่ตั้งใจหยัง ตั้งใจดอกไม้มาให้
ดอกไม้
ศิลปิน
แล้วก็สิเย็บ น้ำใจจังซี่นะไปนำแม่ไปนำจังซี่
บ่หลายบ่น้อยก็อยู่ที่ใจเฮาเนาะเฮามัก
ก็ประมาณให้ทีมงานจังซี่ล่ะ
คือดีแท้
บ่ได้ว่าตั้งใจมาให้น้องผู้เดียวให้คนอื่นนำ
โอ้เจ้าคือดีแท้15จะไปบ่เนี่ยคำเจ้าว่าง
อยากไปอยู่ได้คุยกับหมู่ก่อนเพราะว่า
ไปได
หมู่เขาเป็นคนขับนะ
ไปได
อยากไปอยู่
ไปมื้ออื่นไปวันที่14ก็ได้สิพาไปนอนอยู่โดม
เอาคือว่าจังซั่น
รีสอร์ทมันเต็มหมดเลยไหนไปนอนอยู่โดมบอสแล้วให้กางเต็นท์นอนไหม
จั่งซั้นติ
สำนักงานน่ะสิพาไปเที่ยวสวนอินทผลัมนำ อยู่ใกล้
ตาม่วนเนาะ
นี่ซั่นนี่เจ้าว่าเนาะอันนี้ติดใส่บัดนี้50ตัวไฟบีมจะคิดเบิ่งสิซ้ำใดเอา บัดนี้ลำโพงไง4คันน่ะ
เป็นตาม่วนเนาะคุยกับหมู่อยู่หมู่ว่าอันมึงเทียบมึงดูว่าซั่นถ้าเกิดว่าประมาณ200กว่าโลกูพามึงไปได้อยู่ว่าซั่น
ไปซะ ไป ไป
<laughs> น่าสิคืออยู่ดอกเพราะว่า
แต่อัน
เลยตั๋วเลาว่าไปแหมเอื้อยคันเอื้อยได้งัวหรือว่าเอื้อยได้ทองนี่สุดยอดอีหลีเด้อเอื้อยจังซี้นะคุยกันอยู่เมื่อกี้
เจ้าเอารถไปรถหกล้อไปนำ
บ่ล่ะ
อันประเด็นบ่แม่นอันนั้นดอกประเด็นคืออยากไปม่วนไปหยังไปเพราะว่า
อยากไปม่วนแต่ว่าคือประมาณว่าอั่นรอให้คนขับไปก็เยอะก็ประมาณว่าต้องมีแนวจูงใจแต่ว่าอันหมู่น่ะน่าจะอยากไปนำอยู่ล่ะประมาณนั้น
พี่น้องครับอันนี้คือลิ้นปอแปะนะครับเหนียวจักจั่นครับแต่
แม่น
เพียงแต่ว่าเพิ่นเนี่ยมึงนะ ผมแนบลงมาป๊าดผู้เดียว เบิ่งนี่แหละพี่น้องโพดพวกมึงม่วงบักแตงเซ็กศาสตร์โอ้
ใจมักเนาะ
ย ตาหักครับงามและใจดีอีกขาย่องเด้อเจ้า
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง วันนี้ผมถามเนี่ยพอหลังจากเบิ่งมาเนาะเบิ่งบอโจเบิ่งพ่อแหลมตั้งแต่พุ่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ติดตามมาตลอด
ติดตามมาตลอด
เบิ่งมาตลอด
แม่น
ถามในมักวังไหนสาวน้อยนี่สาวน้อยนี่มักวังไหนบ่ให้อวยไว้หยังเด้อบ่
ฮะ มักตรงกับเราคนอีสานเนาะ
ครับ
คนอีสานก็คือหนึ่งก็คือมักเสียงร้องเสียงรำนี่ล่ะ ก็คือมักหมดอะว่าแต่ไผร้องไผรำก็มักหมด แต่ว่าเราประมาณว่าเด็กน้อย อายุส่ำนี้เราก็อยากซอยส่งเสริมแบบว่า ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเราแม่นบ่ล่ะเราก็ประมาณว่าเราก็
ครับ เว้าดีแท้ คือเว้าดีแท้
คอยสนับสนุนจั่งซี้นะ
แต่ข้อยว่าเจ้านี่ก็บ่ได้ว่าเลือกเฉพาะสาวน้อยดอกเจ้าก็เบิ่งคุวง
จ้าก็เบิ่งตลอดอะจ้ะ
แต่สาวน้อยอาจสิเป็นแบบคำว่ากะเพรากับกะเพราไข่ดาวนะใส่ไข่ดาวพิเศษหน่อยจักหน่อย
จ้ะเบิ่งทุกวงนั่นล่ะแต่ว่ามักที่สุดก็คือสาวน้อยนี่ล่ะประมาณว่า
นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่
คล้ายๆว่าเราเข้าถึงง่ายจั่งซี้นะ
อ้าวบ่
แม่น
คือฮู้ว่าเข้าถึงง่าย
ก็เพิ่นก็บ่ได้องค์เนาะทุกคนพ่อกานต์ชัย
หรือว่า เจ้าฮู้เบิดแม่นบ่
รู้จักหมด
บ่ง่ายคือเจ้าฮู้ตั้งแต่เบื้องหลังจนฮอด
จ้ารู้จักหมดนั่นล่ะแม่น
หัวหน้าวงโลดป๊า ด เจ้าจะเข้าถึงง่ายกันนี่บ่
เป็นหยังคะเฮ็ดจั่งใดคะ <laughs> บ่ล่ะ
<laughs> อันนี้ตั้งใจมาบัดนี้พอหลังจากนั้นอีหล่าเข้ามาในบัดนี้เป็นจังไดน้องอิงเข้ามาบัดนี้
ก็รู้สึกว่าอบอุ่นกว่าเก่าแหม
แม่นบ่
มัน เป็นเขาเอิ้นว่าครอบครัวเป็น คล้ายๆว่าเฮ็ดให้เราอยากเข้ามาเบิ่งหมอลำกว่าเก่าจั่งซี้นะ
แม่นบ่
แต่กี้ก็หมอลำเราก็มักอยู่แต่ว่าเราบ่ได้เข้าลึกจั่งซี้นะแต่พอแต่เรามาเบิ่งน้องเราก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ ครับ
เฮ็ดให้เราอยากเข้าไปติดตามผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้นะแบบว่าไปเห็นชีวิตจริงของ
เอาเจ้าคือเว้าดีแท้
หมอลำของคอนวอย
เอาเจ้าคือเว้าดีแท้
ของยูทูบเบอร์ของจั่งซี้นะเอาก็
เอาเจ้าคือเว้าดีแท้
<laughs> ธรรมดานั่นล่ะค่ะ
ข้อยขออนุญาตเจ้าขึ้นหน้าปกได้บ่นี่
ได้ค่ะ
อ่ะหนึ่งสอง ชูนิ้วชูนิ้วหนึ่งสอง จังไดก็ฝากเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อ
จ้า
คำว่ามีโอกาสไปปิดฤดูกาล เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปถ่าย
จ้า
จำได้เบิดแหละ บ่าวตุ้ยเป็นคนความจำดีหลาย
จ้า
บ่ตั๋วดอก เอา ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าคือเหลื่อมเป็นเส้นนะบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก มันตกจั่งซี้เวลานี้แหละ
แล้วจังได๋เอื้อยจะมาเนาะ
จ้า แม่นจ้า
คำบ่มาสิมานั่งเป็นหมู่ดอก
มีสองสวย สองสาวสวยหรือสามสาวสวยนี่ล่ะ บ่มั่นใจจ้า
อีหลีบ่ นี่จะว่าให้ข้อยคิดหลาย
แม่น
แฮ่งสิมาถ่ายแล้วบัดนี้
หุ่นยาวเข่าดี
เบ้ย
สุดยอดแฮง
อันนี้เบิ่งจักรอบ เอา ลืมถามแม่ เบิ่งจักเทื่อแล้วนี่ ตั้งแต่ฤดูกาลนี่
มาอุดร บ้านผือก็นำไป
อีหลีเด้
แม่น
คือดีแท้ เอา ข้อยถามว่าเจ้าเบิ่งจักรอบแล้วปีนี้
ปีนี้บ่ มีอยู่นี่มาสองเทื่อเนาะ นี่เทื่อที่สอง แล้วก็บ้านผือเทื่อหนึ่ง แล้วก็อุดรเป็นอยู่วัดน่ะ เป็น จำบ่ได้อะว่าวัดอีหยัง
เอาเป็นว่าบ่ต่ำกว่าสามสี่เทื่อแล้วเนาะ
จ้า จ้า ประมาณนั้น คือมาอุดรคือเบิ่งตลอดจ้า
อ่ะ มานี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ค่ะ
ไปคอมเมนต์หน่อยเด้อ
จ้า
บ่ถามดอกว่าชื่อหยัง
ตอบก็ได้
ชื่อหยัง
ตาต้าจ้า
เอาครับ ขอบคุณสาวตาต้าเด้อ
จ้า
น่าจะบอก ขอบคุณค่ะ เริ่มสัตว์ อุดรเนี่ยที่จริงเข้ามายามไหนก็เพิ่นต้อนรับดีเด้ เพิ่นเพิ่นมักม่วน
จ้า จ้า
ข้อยภาวนาให้ฝนพอส่ำนี้น่ะ
จ้า
เนาะ ขอบคุณอันเอื้อยตาต้าเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้าเด้อ
จ้า
จ้า